สำหรับสิ่งของที่ไม่ควรวางไว้ในห้องนอนนะครับ จริงๆแล้วมีเยอะมากเลย ถ้าให้บอกเนี่ยอาจจะต้องอ่านเป็นรายการเลยนะครับ ทีนี้ก็เลยคิดว่าผมมาสรุปให้ฟังเป็นคุณลักษณะแล้วกันนะครับ ที่ไม่ควรวางไว้ในห้องนอนนะครับ โดยผมแบ่งออกเป็น 3 อย่างง่ายๆนะครับ ซึ่งให้เราลองไปวิเคราะห์และลองไปดูกันดูว่าตรงไหมถ้าตรงก็ควรเลี่ยงนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูด้วยนั่นเองนะครับ สิ่งของอย่างแรกเลยนะครับ ที่เราไม่ควรมีอยู่ในห้องนอนนะครับ สิ่งนั้นก็คืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณเห็นแล้วรู้สึกถึงความกลัวนะครับความกังวลหรือความรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บางบ้านเราแขวนรูปเกี่ยวกับพวกรูปดวงตาอย่างเดียวโผล่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเราแขวนเสื้อใช่ไหมที่เขาบอกไว้ว่าไม่ให้แขวนเสื้อไว้ในห้องนอนใช่ไหมเพราะว่ามันทำให้เรา ผวากังวลได้นะครับ หรือบางบ้านอาจจะมีแสงแวบไปแวบมาที่มาจากรถภายนอก สิ่งเหล่านี้นะครับก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่อาจจะกระตุ้นให้เกิดความกลัวความกังวลความไม่ปลอดภัยได้ หรือรวมไปจนถึงของที่เป็นภาพที่ไม่สวยงาม เช่นเราเอาหน้ากากผีหน้ากากสัตว์อะไรมาแขวนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรมีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอย่างที่หนึ่งที่เราควรที่จะเลี่ยงการเอาออกไปจากห้องนอนนะครับ ส่วนกลุ่มลักษณะที่2นะครับที่เราต้องระวังนะครับของที่ไม่ควรมีในห้องนอนนั่นก็คือของที่เราเห็นและเรารู้สึกถึงความเศร้า นะครับความเสียใจนะครับ ยกตัวอย่างเช่นได้แก่รูปของบรรพบุรุษเนาะพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่จากไปเรารักเราคิดถึง แล้วเรามาไว้ในห้องนอนก็ไม่ควรนะครับ จริงๆแล้วเราเห็นแล้วเราก็อาจจะเศร้าโศกเสียใจ นะครับ เกิดความกังวลใจลึกๆเป็นต้นนะครับ หรือบางครั้งภาพบุคคลต่างๆ เหล่านี้ที่ติดในห้องนอนจริงๆไม่ควรมีเลยนะครับ เพราะว่ามันจะกลับไปที่ข้อแรกไง ก็คือจะทำให้รู้สึกถึงความกังวลและความไม่ปลอดภัยเหมือนมีใครมายืนจ้องเราอยู่ได้ด้วยอีกเช่นกันนะครับ นอกเหนือจากนี้ของที่ทำให้เรารู้สึกถึงความเศร้าอื่นๆอาจจะหมายถึงรูปแฟนเก่าที่เลิกกันไปไม่ค่อยดีก็ได้นะครับ รวมไปจนถึงรูปภาพหรือสิ่งของอะไรบางอย่างที่มันไประลึกถึงความเสียใจในอดีตนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ควรมีในห้องนอนนะครับ ลักษณะสิ่งของแบบที่3นะครับที่ไม่ควรมีในห้องนอนนะครับ นั่นก็คืออะไรก็ตามที่เราเห็นและเรานึกถึงความทรงจำอันเลวร้าย หรือไม่ดีในอดีตนะครับ ยกตัวอย่างเช่นรถเข็นนะครับ ไม้ค้ำทอนะครับที่เวลาแขนหักขาหักแล้วเราใช้กันอะไรลักษณะนี้นะครับ ไม่ควรไว้ในห้องนอนเช่นกันนะครับ รวมถึงกระปุกยากล่องยาหรือยาโรคต่างๆ พวกนี้นะครับจำนวนมากๆอย่างเงี้ย ถ้ามาวางรวมๆกันก็ไม่ควรไว้ในห้องนอนด้วยอีกเช่นกันนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราระลึกถึงความเจ็บป่วยได้ระลึกถึงความทรงจำอันเลวร้ายได้นั่นเองนะครับ ก็จะส่งผลให้เราหลับได้อย่างไม่เต็มอิ่มนักนะครับ จริงๆ สิ่งของทั้งหลายเหล่านี้นะครับล้วนแต่มีผลต่อจิตใต้สำนึกของเรานะครับ อะไรก็ตามที่เราเห็นบ่อยๆเนาะ ภาษาจิตวิทยาเขาจะเรียกว่าเป็น subliminal นะครับ สิ่งที่เราเห็นบ่อยๆ มันจะถูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก บางคนบอกไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าจริงๆ เวลาอะไรก็ตามที่เราเห็นบ่อยครั้ง มันจะอยู่ในจิตใต้สำนึก อยู่ใน subliminal ของเรานี้ได้นั่นเองนะครับ มันจะทำให้เกิดภาพหรือความคิดหรือความจำหรือสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในจิตใต้สำนึกได้ทำให้การนอนของเรานั้นไม่เต็มอิ่มไม่สงบไม่ราบเรียบนะครับ ก็จะส่งผลตามมาต่อสุขภาพ หรือส่งผลตามมาต่อความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันจริง ๆ ของเราได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นในห้องนอนเราจึงควรเลี่ยงของทั้ง 3 อย่างนี้ไปนะครับ และก็ควรจะมีแต่ของมงคลนะครับของมงคลในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นของฮวงจุ้ยนะครับของที่เราเห็นแล้วเราสดชื่นสบายตาภาพวิวทิวทัศน์สิ่งที่คุณชอบสถานที่ที่คุณไปแล้วคุณมีความสุขหรือเป็นสิ่งของต่างๆที่วางในห้องนอนแล้วเห็นถึงความอบอุ่นความสบายใจจะส่งผลดีมากกว่าส่งผลร้ายทั้งในเรื่องสุขภาพการนอนและชีวิตประจำวันนั่นเองครับ